เคยใช้มา
ค่ะ
ประเทศที่ใช้สังคมนิยมแห่งชาติเนี่ยประเทศที่ใช้อยู่ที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 ่ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือพรรคนาซี
อืม
พรรคนาซีของอดอล์ฟฮิตเลอร์อดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยใช้สังคมนิยมแห่งชาตินะ
ฮิตเลอร์ ค่ะ ค่ะ
นายทุนใหญ่ขึ้นมามีอำนาจแล้วก็ใช้สังคมนิยมแห่งชาติเนี่ยอธิบายจะให้ประชาชนอย่างเต็มที่เลย
อืม อืม
เวลาหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเสนอประชานิยมเต็มที่เลยฮิตเลอร์เนี่ยได้คะแนนถล่มทลายชนะขาดไม่มีพรรคไหนสู้เลย
อืม อ๋อ อืม อืม
เพราะเวลาแกพูดเนี่ยนะแกกำแว่นอันหนึ่ง
อืม
แว่นแตกทุกครั้งที่ฮิตเลอร์หาเสียงเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
บีบจนแตกหมด
ค่ะ
เพราะนั้นฮิตเลอร์เนี่ยใช้นโยบายสังคมนิยมแห่งชาติ
อืม อืม
เพราะนั้นในสังคมนิยมแห่งชาติหรือประชานิยมเนี่ยพัฒนาไปแล้วมันก็คือสังคมนิยมแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็คือนโยบายของพรรคนาซีที่เคยใช้มาแล้วทำให้ประเทศชิบหายในอนาคต
อืมเพราะอะไรล่ะคะอาจารย์
เพราะอะไรอะเหรอ ก็เพราะว่า พรรคนี้มันจะ มันจะส่งเสริมตัวบุคคลให้ให้ให้ทำลายทุกอย่าง
อืม
ฮิตเลอร์นะลงสมัครพรรคนาซีนะยศสิบโท
อืม
ก็เรียกว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์นะได้สิบโทนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ทหารนะ
ค่ะ ค่ะ
เคยเป็นทหารเกณฑ์ไปรบแล้วชนะเขาก็เลยให้ยศยศสิบโทแต่มาเป็นพลเรือนมาตั้งพรรคการเมืองชื่อว่านาซี
อืม อืม
แล้วก็ลงสมัครแล้วก็ใช้นโยบายประชานิยมโฆษณาหาเสียงเต็มที่
อืม คือคือประมาณว่าจะเสนอให้โน่นให้นี่อะไรอย่างเงี้ย
เอา ให้เต็มที่เลยแล้วก็ให้จริงๆให้จริงๆด้วยไม่ใช่ไม่
อืมไม่จริง อืม
ไม่ให้เล่นๆให้เต็มที่เลยแล้วฮิตเลอร์เนี่ยมันใหญ่โอ้โหประชาชนเอาฮิตเลอร์กันหมดทั้งแผ่นดินเลยไม่ไม่พรรคอื่นไม่มีคะแนนเสียงเลยล่ะ
ค่ะ
พรรคนาซีได้คะแนนเสียงขาดแต่ว่าเป็นเผด็จการฟาสซิสต์อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นฟาสซิสต์ก็มาจากเลือกตั้งเหมือนกัน
อืม
เป็นเผด็จการที่ร้ายแรงที่สุด
แต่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 เขาแต่ฮิตเลอร์เองก็ต้องมีเจตนารมณ์ที่จะ
เขาก็ก็
เห็นประชาชนมีความสุขสบายไม่ใช่เหรอคะถึงจะเสนอนโยบายนั้นได้
เขา ก็ก็ก็ถูกต้องอ่ะแต่ว่าเขาใช้นโยบายอย่างนี้แล้วก็ยกให้เขาหน่วยใหญ่ตอนนี้เขาไอการเลือกตั้งเนี่ยเขาได้เป็นนาได้เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยประชาชนเอาทั้งแผ่นดินแล้วเขาจะเป็นทำไมนายกรัฐมนตรี
อ๋อ ค่ะ อืม อืม อ่า
เขา เขาปลดบันดีเลย
อ๋อ
เอาตัวนายกเนี่ยปลดบันดีแล้วเขาเป็นบันดีเองแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีเองทั้งสองตำแหน่ง
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นนโยบายประชานิยมน่ะที่สุดแล้วจะไปปลดประมุข
อืม
ต้องเข้าใจนะ
เหรอคะ
นี่เป็นกฎเกณฑ์มัน
โอ้ถ้าถ้าอย่างนั้น
โอ้
<chuckles> ถ้าอย่างนั้นก็ประชานิยมนี่ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยอะเนาะก็คง
ไม่ใช่
ก็คงจะต้องพิจารณา
เรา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 ดูตัวอย่างฮิตเลอร์
เออ ค่ะค่ะ
แล้วจะเห็นภาพ
อืม
ว่า
แต่แต่เอ๊ะพรรคการเมือง
สังคมนิยมแห่งชาติมันเป็นหลักวิชา
พรรคการเมืองบ้านเราก็เสนอนะคะอาจารย์พรรคการเมืองบ้านเราก็เสนอ
มันเป็นหลักวิชาแต่ว่ามองไม่เห็นกันแล้วไม่เข้าใจกันว่ามันมีที่มาที่ไปของมันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ อืม
ตอนนี้เรามามองปัญหาชาติเราว่าทำไมเราถึงต้อง
ค่ะ
รัฐบาลจะใช้นโยบายยังไงถึงจะแก้ปัญหาขนาดนี้ได้
อืม ค่ะ
เราต้องรู้ก่อนว่าปัญหาของชาติเราเนี่ยคือปัญหาอะไร
ค่ะ
ปัญหาพื้นฐานชาติ
อืม
คือปัญหาระบอบเผด็จการตอนนี้มันการจะแก้ปัญหาชาติต้องเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตย การจะเปลี่ยนประชาธิปไตยเนี่ย มัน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 ก็คือนโยบายที่จะที่จะใช้แก้ปัญหาชาติเนี่ย
อืม
ต้องแก้ปัญหาการเมือง
อืม
เพราะนั้น เราจะวางนโยบายเนี่ยนโยบายเราอาจจะมีปัญหาหลายๆปัญหาเช่นว่าปัญหาสงคราม
ค่ะ อืม
ปัญหาการเมืองปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมปัญหาวัฒนธรรม
ค่ะ
ปัญหาวัฒนธรรมก็ขึ้นอยู่กับปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
ปัญหาเศรษฐกิจก็ขึ้นอยู่กับปัญหาอะไร
การเมือง
การเมืองการเมืองก็ขึ้นอยู่กับ ปัญหาสงคราม
ค่ะ
ตอนนี้บ้านเราที่มีสงครามกลางกลางเมืองขึ้นมาเนี่ยสงครามกลางเมืองที่ที่ที่เรายุติสงครามไปได้โดยนโยบายหกสิบหกทับสองสามเนี่ย
ค่ะ อืม
คนที่เอานโยบายหกสิบหกแก้ปัญหาสงครามกลางเมืองได้เนี่ยเพราะเขารู้ว่าเป็นปัญหาสงครามไง
อืม
เขาจึงต้องแก้ปัญหาทางการเมือง
อืม
เพราะว่าสงครามการเมืองขัดแย้งกันเนี่ยมันจะไปสู่สงครามเสมอไป
อืม
เมื่อมาแก้ปัญหาสงครามตกนะปัญหาแรกที่จะต้องแก้นะคือปัญหาการเมือง
ค่ะ อ๋อ
ถ้าแก้ปัญหาการเมืองไม่ตกนะสงครามมันกลับมาอีก
อืม
เพราะมันเป็นกฎเกณฑ์ของมันแต่บ้านเราเนี่ยพอยุติสงครามกลางเมืองได้ปุ๊บนะ ปัญหาถัดไปต้องแก้ปัญหาการเมืองนะคือต้องสร้างเว็บไต
ค่ะ ค่ะ
แล้วนโยบายหกสิบหกเขาบอกก็ต้องทำอำนาจอธิปไตยให้เป็นของปวงชนให้บุคคลมีเสรีภาพบริบูรณ์เขากำหนดไว้ในนโยบายนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคนไม่เอาหกสิบหกทิ้งเอาคอมมิวนิสต์ยุติของสงครามแล้วคอมมิวนิสต์เข้าเมืองมอบตัวแล้ว
อืม อืม
เอาไม่ต้องสร้างเว็บไตแล้ว ชาติชายขึ้นมาเป็นนายกสมัยนั้นเอาเอาสนามรบเป็นสนามการค้าไปเศรษฐกิจเลยไม่ไม่ต้องแก้ปัญหาการเมือง
ค่ะ อืม
มันก็แก้ไม่ตก
อืม
เพราะบ้านเราปัญหาการเมืองคุณไปไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ยังไงล่ะแล้ว
คือคือคืออาจารย์กำลังจะบอกว่า
แก้ปัญหาผิด
แก้ปัญหาไม่ตรงจุดแล้วก็แก้ผิดผิด
ถูกต้องอ่ะต้องแก้ปัญหาที่การเมือง
อ๋อค่ะอาจารย์
เพราะนั้นพรรคการเมืองต่างที่หาเสียงกันทุกวันเนี่ยมีใครบ้างเสนอแก้ปัญหาการเมือง
อ๋อ
ไม่มีสักพรรคเดียวเลย
ค่ะค่ะ
แล้วคุณจะไปแก้อะไร
อย่างนี้อย่างนี้เท่ากับว่าอาจารย์วันชัยกำลังสะท้อนความคิดให้พรรคการเมืองรับฟังนะคะว่า
ก็ก็ถูกต้องไง ให้ถูกต้องว่าที่เสนอนโยบายมาเนี่ยไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
ถ้าเกิดเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้ว ค่ะ เออ อืม
หกสิบหกนโยบายหกสิบหกทับสองสามเขาแก้ปัญหาการเมืองอ่ะเขาเขาใช้
ค่ะ
การลุกทางการเมืองระดับชาติ
อืม
คือคือลุกระดับชาติจะสร้างวิไตเต็มที่เลยพอผมพอคำนี้ก็บอกเอาสร้างวิไตเขาเอาด้วยเขามอบตัวมาร่วมมือกันสร้าง
ค่ะ อืม
เราเรียกเขาว่าผู้พัฒนาชาติไทยคือคือมาร่วมกันสร้างวิไตพอเขาเข้าเมืองมาแล้วเอากลับไม่สร้างซะแล้ว
อ๋อ ค่ะ กลับไม่สร้างแล้ว
อ้าวไม่สร้างซะแล้วไปสร้างเศรษฐกิจเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า
อืม อืม อืม
ปัญหาภาคใต้ปะทุขึ้นมาอีก
กลับ กลับมาอีก
ก่อนนั้นสงบไปแล้วนะภาคใต้
ค่ะ
ปัญหาการเมืองก็ปะทุขึ้นมาอีกขัดแย้งกันมาทั่ว
ก็
และและเสนอนโยบายที่จะมาเป็นรัฐบาลและจะแก้ปัญหาแต่ปัญหาการเมืองไม่ได้แก้เลยไปแก้ปัญหาอะไรเนี่ยคุณดูทุกพรรคเลยมาตรวจดูมีพรรคไหนบ้างเสนอแก้ปัญหาการเมือง
ค่ะ อืม อ่า อืม
ไม่มีเลย
มีแต่มีแต่เสนอนโยบายที่จะ
อ่าประชานิยมบ้าง
เอ่อเอาใจประชาชนเพื่อจะได้เข้ามา
รถไฟความเร็วสูงบ้าง
เออเออ
แล้วประชาชนจะจนกันจะตายอยู่แล้วนะ
อย่างนี้ก็เรียกว่าปัญหา
ความเสมอภาคก็ไม่มีเสรีภาพก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นธรรมในสังคมก็ไม่มีที่ว่า สองมาตรฐานบ้าๆบอๆอะไรกันแล้วแต่นะแล้วก็จะมาเอาเลือกตั้งไปแก้ปัญหา
ปัญหาควรที่จะแก้ก็ซุกไว้
มัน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 เหมือนกับเล่นตลกกันนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ทางออกบ้านเมืองกันเลยแก้ปัญหาก็ไม่ถูก
อืม ค่ะ
โลกมันเป็นอย่างนี้คุณให้ยาอย่างนี้มันแก้กันได้ที่ไหนล่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาผิดถ้ายังไม่รีบปรับปรุงนะยังไม่รีบแก้ปัญหาให้ถูกบ้านเมืองกะลียุคแน่นอนข้างหน้าเนี่ยกะลียุคไม่ต้องห่วงเลยว่าจะตายกันเป็นเบือ
ค่ะ ค่ะ อ
อันืนี้ผมพูดอย่างนี้เลยกล้าพูดด้วย
ม อืม
เพราะเราไม่เคารพหลักวิชากัน
ก็ ค่ะ
คิดเอาเองตามชอบใจแต่ละพรรคเสนอ
อืม
นโยบายนะที่ที่หาเสียงกันทุกวันเนี่ย
ค่ะ
นโยบายอะไรมีพรรคไหนบ้างที่แก้ปัญหาการเมือง
อืม อืม
สร้างอำนาจให้เป็นของประชาชนจริงๆทำให้ระบอบประชาธิปไตยเกิดขึ้นจริงๆทุกอย่างแก้ได้หมดครับ
ค่ะ คือ อาจารย์อาจารย์อาจารย์วันชัยกำลังจะบอกว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคนี่เสนอนโยบายเนี่ย
ไม่สอดคล้องกับ
ยังไม่สอดคล้อง
กับกับความเป็นจริง
กับความเป็นจริง
อ่า
แล้วก็นำไปสู่
ถ้าไม่สอดคล้องมันจะไปแก้ได้ยังไงก็ผมบอกให้ยาไม่ถูกกับโรค
ค่ะ อืมก็ก็คือนโยบายก็นำไปสู่การแก้ปัญหาของชาติไม่ได้
ถูกต้องเพราะ ไม่งั้นทำความเข้าใจเรื่องนโยบายอีกสักหน่อยก็ได้
ค่ะ อืมอืม
คำว่านโยบาย มาจากคำว่าอะไร รากศัพท์ของคำว่านโยบาย
<laughs> เอ่อ
คำว่านโยบายเนี่ยมันมาจากคำว่า มามามาจากคำว่าภาษาใดดั้งเดิมนะ
ค่ะ
มาจากคำว่านี
อืม
นีแปลว่านำ
อืม
เป็นการนำนำชนิดหนึ่ง
อืม อืม
นีเนี่ยแปลว่าลากรากศัพท์แปลว่านำ
ค่ะ
นีเนี่ยแผงสระอีเนี่ยมาเป็นยอยักษ์
อืม
ก็เป็นนายะ
อืมอืม
นายะเนี่ยก็แปลว่าการนำแปลว่านำเหมือนกันแปลว่านำ
ค่ะ
ตอนนี้นายะเนี่ย บวกกับอุบายก็เป็นนโยบาย
อ๋อ
ก็เป็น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 
คือเอามาเอามาเอามาสนที่กัน
มันมีการนำอยู่ในตัวเพราะว่ามันเป็นการนำ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นในนายะเมื่อบวกอุบายก็เป็นนโยบายก็ก็เป็นการนำ
ค่ะ อืม
พอนโยบายนายะเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนแผงสระอะมาเป็นสระอา
อืม
ก็เป็นนายนาย
ค่ะค่ะ
นายเนี่ยแปลว่านำแปลว่าผู้นำ แปลว่า leader ผู้นำ
ค่ะ
ตอนนี้ว่านายเนี่ยนะเติมกอไก่เข้าไป เป็นนายก
ค่ะ อืม
ก็แปลว่าผู้นำ leadership
อื ม
มันมีรากศัพท์ของมันมาเพราะฉะนั้นนโยบายกันคำว่านายหรือคำว่านายกเนี่ยมันคำเดียวกันหมดแหละ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่มีอย่างนี้มันนำประเทศได้ที่ไหนล่ะคุณไม่มีนโยบายคุณ คุณก็นำพาประเทศไปไม่ได้
ค่ะก็
เพราะนโยบายเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของของสิ่งที่ต้องสร้าง
ค่ะ
เพราะนโยบายเนี่ยเป็นเป็นมีเอาไว้สำหรับสร้างสิ่งที่ไม่มีในขณะนี้ให้มีขึ้น
ค่ะ
แต่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย เอาสิ่งในอดีตมาแก้ปัญหาในปัจจุบัน
ค่ะ
อดีตเป็นเรื่องที่เกิดมีการฆ่าคนตายปัจจุบันจะให้ฆ่าคนตายได้ไงก็ต้องเขียนกฎหมายห้ามไว้
ค่ะ
กฎหมายเป็นข้อห้ามไม่ใช่ข้อปฏิบัติเราเอากฎหมายมาเป็นข้อปฏิบัติ
ค่ะ
กฎหมายเป็นข้อห้ามนโยบายเป็นข้อปฏิบัติ
ค่ะ
แต่บ้านเราเนี่ยเอารัฐธรรมนูญมาแก้ปัญหาอนาคตมันได้ที่ไหนทำไมไม่เอานโยบายอ่ะเอารัฐธรรมนูญมาแก้
ค่ะ อืม
แก้ได้ที่ไหนนี่นี่คือไม่เข้าใจไง
คือ
เพราะนั้นสถานการณ์ของชาติบ้านเมืองเนี่ยถ้าใช้นโยบายถูกนะเช่นนโยบายหกสิบยุติสงครามกลางเมืองได้
ค่ะ
ก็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 แก้ก็แก้ปัญหาบ้านเมืองได้ ปัญหาภาคใต้ก็สงบมาแล้ว แต่นี่ปัญหาการเมืองกลับมาอีกแล้วสงครามกลางเมืองรอบใหม่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
มันฟื้นขึ้นมานะเพราะคุณไม่แก้ปัญหาการเมืองมันก็กลับไปสู่สงครามกลางเมืองอย่างเดิม
ค่ะคือ
เพราะเดิมทีมันเป็นสงครามกลางเมืองอยู่แล้ว
คือคือจริงๆแล้วพรรคการเมืองหลายๆพรรคเนี่ยที่ที่เข้ามาแข่งขันกันเนี่ยเขาก็ชูนโยบายของเขาให้
ก็โดยไม่รู้การเมืองกันเลยไงไม่รู้การเมืองคุณจะไปแก้การเมืองยังไง
เออแต่แต่แต่ไม่รู้หลักว่า
ไม่รู้หลักไม่มีวิชาไง
นโยบายนั้นน่ะจะแก้ไขได้ปัญหาทุกอย่างทั้งปัญหาการเมืองทั้งปัญหาเศรษฐกิจ
อ่า ต้องใช้นโยบายแก้ถูกแล้วแต่นโยบายของเขาก็ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์เขาไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจเขาไม่แก้ปัญหาการเมือง
อืม โอ้โห
ก็ผิดอีก
ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้ก็
เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยต้องทำความ
<laughs> คิดว่ามันต้องทำความเข้าใจแล้วก็คงจะวุ่นวายต่อ
ความเข้าใจในเรื่องวิชา วิชาการเมืองกันอีกมากมายเหลือเกิน
อืม ค่ะ
และบ้านเมืองที่เราที่เราปกครองอยู่นี่นะ
ค่ะ
มันผิดระบอบก็เป็นเผด็จการ
อืม
ระบอบอะไรหมายถึงอำนาจเป็นของใคร
ค่ะ
ระบอบเผด็จการก็หมายถึงอำนาจเป็นของคนส่วนน้อยระบอบใดก็หมายถึงอำนาจเป็นของประชาชน
ค่ะ คนส่วนใหญ่ค่ะ
ระบอบสมบูรณาญาสิทธิ์ก็มาอำนาจเป็นของคนคนเดียวฟาสซิสต์ก็คนเดียว
ของพระมหากษัตริย์ ค่ะ
ระบอบ
อืม
เผด็จการทหารก็คือ
แต่แต่วันนี้แต่วันนี้ของบ้านเราเป็นเผด็จการใช่ไหมคะอาจารย์
ทหารนะ เราเป็นเผด็จการนี่คือระบอบก็ผิดแล้วตอนนี้ว่าการปกครองมันมีสองด้านนะคุณรักนะ
อืม เราเราก็ ค่ะค่ะ
ด้านหนึ่งก็คือหลักการปกครองต้องถูกก็ต้องมีอำนาจอธิปไตยปวงชนสิทธิภาพบุคคลความเสมอภาคหลักนิติธรรมและการเลือกตั้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
หลักนี้ต้องต้องมีอันหนึ่งข้างหนึ่ง
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งก็คือ มีหลักการปกครองแล้วต้องมีรูปการปกครอง
ค่ะ
ทั้งหลักการปกครองและรูปการปกครองรวมกันเนี่ย
อืม
ขาดข้างหนึ่งข้างใดไม่ได้นะการปกครองไม่มีนะ
ค่ะ
ไอเนื้อหากับรูปแบบเนี่ย
อืม
มันเป็นเอกภาพกันจึงจะมีการปกครอง
ค่ะ
แต่บ้านเราเนี่ยระบอบก็ไม่ใช่นะระบอบประชาธิปไตยก็ไม่ใช่
ค่ะ
รูปการปกครองก็ไม่ใช่อีก
อืม
รูปการปกครองเนี่ยคือระบบรัฐสภาที่จะใช้กับบ้านเราเนี่ย
อืม
แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ระบบรัฐสภา
อืม
รู้กันหรือเปล่า ระบบอะไรเนี่ยหมายถึงอะไร
<chuckles> อืม
ระบอบอะไรนี่หมายถึงอำนาจเป็นของใคร
ค่ะ
ระบบอะไรเนี่ยหมายถึงใครเป็นผู้ถือดุล
อืม
นี่ตามหลักวิชานะ
ค่ะค่ะ
เช่นระบบสุริยะจักรวาลนะ
อืม
พระอาทิตย์เป็นผู้ถือดุลถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีระบบสุริยะจักรวาลมีได้ยังไง
ค่ะ ก็ไม่มีก็
ถ้าระบบรัฐสภา
เอง
สภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ถือดุล
ค่ะ
ถ้าระบบแบบดีประธานาธิบดีเป็นผู้ถือดุล
อืม
ตอนนี้บ้านเราใช้ระบบรัฐสภา
ค่ะ
แต่สภาผู้แทนไม่ได้ถือดุลขนาดนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ใครใครใครถือดุลน่ะเปล่าเราอำนาจที่ถือดุลอยู่ทุกวันนี้ใครอ่ะ
<chuckles> แต่เป็นเป็นองค์กรอิสระ <chuckles> เป็น ค่ะก็
ใช้วุฒิสมาชิกเป็นผู้ถือดุลมันผิดหลักวิชาการ
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีในโลกมีประเทศเดียวนะประดิษฐ์รัฐธรรมนูญอย่างนี้ขึ้นมา
มันมัน อืมมันเหมือนกับหลอกปกครองนะอาจารย์
ก็หลอกปกครองใช้ส่งเดชไม่มีหลักวิชาอะไรเลย
อืม อืม อืม
หลักการปกครองก็ไม่ใช่รูปการปกครองก็ไม่ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผิดทั้งสองด้านเลยคุณต้องรื้อประเทศกันยกใหญ่แล้ว
อืมค่ะ
เอาอย่ามาเสนอนโยบายเลยมันไม่มีทางออกหรอก
อืม
มันเหลวไหลทั้งนั้นแหละ
อืมค่ะก็จะจะถ้าจะว่าไปแล้วนะคะอาจารย์วันวันนี้นะเราเราคุยกันเรื่องนโยบายนี่ก็ยังไม่ไม่ได้ถึงถึงขนาดว่าเข้าใจสักทีเดียวนะละเอียดนะ
ก็มันเรื่องเข้าใจยากอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าการเมืองนี่มันต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะอาจารย์
ต้องแก้การเมืองอะอย่าแก้เศรษฐกิจ
แล้วต้องอ่าต้องแก้ถ้า
นโยบายคุณไม่สอดคล้องกับการเมืองแก้ไม่ได้หรอกครับ
อ่า ค่ะถ้านโยบายถ้าทำรัฐถ้าพรรคการเมืองทำนโยบายดีคือประชาชนเห็นแล้วชอบแต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วน่ะไม่ไม่ได้แก้หลัก
อ่าก็อ่า ต้อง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 มีความรู้การเมืองจริงๆนะ
ค่ะ ใช่ไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเมือง
อ่าไม่มีกันเลยนักวิชาการก็ไม่มี
อ่า พอเข้ามาแล้วก็แก้แบบผิดๆถูก
ก็อย่างคณะปฏิรูปการเมืองมาแก้นะแก้อะไรแก้ได้สองประเด็น
ๆค่ะ
แล้วใช้เงินเท่าไหร่พันสองร้อยล้านนะสองประเด็นนะ
อืม อืม
ได้อะไรขึ้นมานะแล้วเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ
รัฐบาลบอกเอาตั้งคณะปฏิรูปการเมืองขึ้นมาใช่ไหม
อืม ค่ะ
มีคณะอะไรตั้งไม่รู้กี่คณะแก้แก้
ค่ะ อืม
ปัญหาบ้านเมืองกันและให้นำเสนอรัฐบาล
เดี๋ยว
ตอนนี้เราแก้เสร็จแล้วเนี่ยนโยบายนี่ที่คณะปฏิรูปทำเนี่ยนะ
ค่ะอาจารย์ อืม
ใช้เงินพันสองร้อยล้าน
อืม
เสนอรัฐบาลแล้วรัฐบาลพูดสักคำไหมว่าจะเอาตรงนี้มาแก้ไม่มีเลยแล้วคุณเสียเงินไปทำไม
อืมใช่ใช่ใช่ พอพออาจารย์พูดถึงตรงนี้แล้วก็นึกถึงนะนึกถึงเอ่อที่
<laughs> ผานเงินเงินไม่คือ
ที่ที่ดรวิบูลย์เคยเคยเขียนไว้ในหนังสือรักอ่านเจอนะคะบอกว่าการที่จะแก้ปัญหาการเมืองได้เนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ใช่การเลือกตั้ง
กับ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
แต่อาจจะนำไปสู่การทำประชามติที่ทุกคนลงมติว่าเอาอันนี้ไม่เอาอันนี้อย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
แต่สรุปแล้วสรุปเลยสั้นๆเนี่ยว่าบ้านเมืองเราจะแก้ปัญหาได้นะอย่าเอาพรรคการเมืองมาแก้ไม่มีทางแล้วครับ
ค่ะค่ะ อ๋อ
ทุกพรรคถอยไปคนละก้าว
อืม
แล้วก็เอารัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมาแก้และแก้ได้ครับ
แล้วแล้ว
ข้อสรุปต้องเป็นอย่างนี้
แล้วอาจารย์มั่นใจเหรอว่ารัฐบาลเฉพาะกาลจะไม่เหลืองอำนาจตัวเอง
รัฐบาลเฉพาะกาลเป็นรัฐบาลของประชาชนไม่ใช่ของผมเนี่ย
อ๋อค่ะ
ของประชาชนทุกคนเนี่ยทุกสาขาอาชีพ
ค่ะค่ะ อืมอืม
มาเป็นรัฐบาลร่วมกันในสภามีทุกอาชีพืเลย
อ ม อืมอืม
ไม่ใช่มีแต่ว่าวุฒิก็เลือกตั้งมาก็ในทุนทั้งนั้น
อืม อืมอืม
ผู้แทนสสเลือกตั้งมาก็ในทุนทั้งนั้นไม่ว่าไอ้ตามเลือกตั้งท้องถิ่นก็ในทุนทั้งนั้น
ค่ะ อืม อืม คือคือคือพูดง่ายว่า
แล้วก็มีองค์กรอิสระก็ผิด
ค่ะ
ระบบรัฐสภาก็ไม่ใช่
อืม
เอาตุลาการรัฐธรรมนูญมาเป็นผู้ถือดุลมันมันถูกระบบรัฐสภาที่ไหนแล้วเรียกว่าตุลาการพิวัตรบ้าๆบอๆเหลวไหลเลอะเทอะไปหมดนะบ้านเรานะ
ส สมมุติว่า สมมุติว่า ค่ะอาจารย์คะ
ลื้อกันใหม่อะ
สมมุติว่าวันนี้เรากำลังเดินทางไปประมาณถึงครึ่งทางแล้วอะ แต่ว่าเราจะเดินต่อหรือเราจะกลับมาเริ่มเดินหนึ่งใหม่
อ่าก็ก็ก็ต้องให้เขาเดินไปไงเพราะเราเราเราพูดว่าเดินมาเนี่ยผิดแต่ว่า
อืม อืม
เมื่อเขาไปเจอความผิดข้างหน้าเองเขาก็จะรู้ว่าเราพูดถูก
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเราพูดไว้ล่วงหน้าไงตรงเนี้ย
อืม
จริงไม่จริงก็ดูกันข้างหน้าไม่ไม่ใช่มาเชื่อผมไง
ค่ะ อ่าอ่า <laughs> แต่ว่าแต่ว่าอาจารย์ก็อธิบายได้ชัดเจนอยู่นะคะว่า
ตอนนี้ข้อสรุปข้อสรุปก็คือว่า
ถ้าไม่แก้ปัญหาทางการเมือง
ข้อสรุปก็คือว่าพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยเป็นขบวนเผด็จการทั้งนั้นเลือกพรรคไหนก็ได้เผด็จการเหมือนมีมะม่วงกระจาดหนึ่ง
อืม อืม
เอาเปรี้ยวทุกลูก
อืมอืม
คุณให้ประชาชนเป็นลูกลูกไหนมันน่ะ
อืมอืม เปรี้ยวหมด
นี่คือ
เปรี้ยวหมดแล้ว
เพราะนั้นมันไม่ใช่ทางออกไงมันต้องหาเอารัฐบาลเฉพาะกาลมา
ประชาชนก็ คือคือ ค่ะ
เออ มันเป็นหลักวิชาไอ้ provisional government ที่เรียกว่ารัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยมันเป็นหลักวิชาที่ไหนก็พอบ้านเมืองกะลียุคอะไรเนี่ยมันจะเกิดรัฐบาลนี้ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นทางออกไอ้พรรคการเมืองต่างๆต้องถอยไป
ค่ะ เดี๋ยว สงสัยคราวหน้าเราคงจะนำประเด็นเรื่องรัฐบาลเฉพาะกาลมาคุย
งั้นมันเป็นหลักวิชาต้องเคารพหลักวิชากัน
ค่ะเพราะว่า ยังมีประชาชนหลายๆคนนะคะหลายๆกลุ่มนะคะที่ยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจแล้วแล้วก็ต่อต้านด้วยนะ
ค่ะแล้วก็มีปฏิกิริยาต่อต้านว่า
อ่าพูดอย่างนี้ได้ยังไง
อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่ง
อ่า อ่าไม่ไม่เลือกตั้งหรือว่าไม่ไม่เอาเอาพรรคการเมืองไม่เลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเว็บไตได้ไง
อ่า อ่า อืม อืม
ก็เป็นเว็บไตก่อนนี่ค่อยเลือกตั้งเพราะนั้นมันข้อสุดท้าย
อืม
ประชาชนท่านไม่เข้าใจหรอก
ค่ะค่ะ
ท่านก็จะพูดอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าแต่ว่าที่อาจารย์พูดนะคะรักก็ว่าอืม
เราก็เสนอไปเรื่อยๆแล้วกัน
ค่ะเราคงจะมาเราคงจะ
ท่านท่าน ไม่เข้าใจไม่เป็นไร
เราคงจะเอามาคุยกันอีกในโอกาสหน้าเพราะว่าประเด็นที่อาจารย์พูดถึงหลายๆประเด็นที่รักเคยเรียนเรียนรู้จากอาจารย์นะคะว่า ประชาชนหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้รู้
ประชาชนท่านท่านไม่ได้เรียนวิชารัฐศาสตร์มาหรือคนเรียนรัฐศาสตร์บ้านเราก็เป็นรัฐศาสตร์ที่ผิดไม่ไม่สอดคล้องกับการเมืองเลย
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วแล้วสื่อสื่อต่างๆที่นำเสนอหรือให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งเกี่ยวกับการเมือง
ก็ถือว่าเลือกตั้งคือทางออกมันทางออกที่ไหนนะมันวงจรอุบาท
นี่นี่ก็ยัง ค่ะยังไม่ได้ให้ความรู้ ค่ะที่ลึกลึกไปกว่านั้นแค่แค่บอกว่าเลือกตั้งแล้วก็แล้วไปรับร่างแล้วก็แล้วไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาเคารพกติกากันใครเคารพอ่ะ
ค่ะ ค่ะเออ
เดี๋ยวเกิดอนาธิปไตยเพราะเลือกตั้งไปสู่อนาธิปไตยทุกครั้งอ่ะนี่คือข้อเท็จจริงที่เป็นอย่างนี้จริงๆพอเป็นอนาธิปไตยทหารก็ยึดอำนาจแล้วไปโทษทหารมายึดทำไม
เออ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ เออ
อ้าวก็คุณอย่าอนาธิปไตยเขาจะได้ไม่ยึดนะก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร
ค่ะ อืมจริงๆแล้วจริงๆแล้วทหารเขาก็ไม่อยากออกมายึดใช่ไหมคะ
เขาก็ไม่อยากมายึด
อืมใช่ใช่
แต่ว่าจะให้เขาสร้างไตเขาก็สร้างไม่เป็นเพราะเขาไม่ใช่นักวิชาการ
<laughs> สร้างไม่เป็น เพราะเขาไม่ได้เรียนมา
ใช่
<laughs> แต่เขาก็เขาเออ
บ้านเราจึงไม่มีทางออกไงครับตันกันมาตลอดแต่ว่าเราเสนอไปไงก็ไม่มีใครเอาไง
ค่ะ อืม ค่ะก็
เพราะเขาอยากไปได้อำนาจกันนะอยากไปเป็นรัฐบาลกันอย่างนี้ก็ไม่เอาหรอกไม่ว่าใคร
ค่ะ อย่างอย่าง อย่างนี้เราเราก็คงจะหวังพึ่งพรรคการเมืองอย่างเดียวไม่ได้นะคะอาจารย์
ก็ไม่ได้ครับประชาชนต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยถึงจะออกได้ครับ
ว่า อืม ค่ะประชาชนต้อง ค่ะประชาชนต้องมีความรู้เรื่องการเมืองด้วยนักการเมืองก็ต้องมีความรู้เรื่องการเมืองด้วย
ครับ ก็ต้องมีความรู้เรื่องการเมือง
ค่ะ
ไม่ไม่มีความรู้การเมืองมาคุยกันเนี่ย
ค่ะ
ประเด็นไหนเราเราตอบได้ทุกประเด็นแหละ
ค่ะ
ผิดตรงไหนบ้างเราก็พูดได้
อืม ก็
ไม่ไม่เห็นจะยากเย็นอะไร
คงคงคงต้องใช้คำว่า หันหน้ามาคุยกัน แล้วก็มามามาทำความเข้าใจกันว่า อันไหนบ้านเมืองจะไปได้ แต่วันนี้ณวันนี้นะคะ นโยบายต่างๆที่
ไม่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์
ที่พรรคการเมืองเสนอมานะคะ อาจารย์วันชัยก็ยังยืนยันอยู่ว่าไม่สอดคล้องกับ
เพราะต้องแก้ปัญหาที่การเมืองไม่ใช่แก้ปัญหาที่เศรษฐกิจ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
หรือที่สังคมหรือที่วัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
ต้องแก้ปัญหาที่การเมืองเพราะการ
ค่ะ
ปัญหาต่างๆมันมีเรียงกันลำดับอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ คือคือคือ อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าถ้าหากว่าพรรคการเมืองแค่ชูนโยบายแค่เอาใจประชาชนเฉยๆเนี่ย
แค่นั้นมัน
แน่นอนไม่ใช่ทางออกไม่รัฐบาลไหนเข้ามาก็แก้ปัญหาไม่ได้
ไม่ใช่ทาง เพราะประชาชนต้องการประชาธิปไตยก็เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
และในสถานการณ์อย่างเงี้ยจึงเรียกว่าสถานการณ์ปฏิวัติ
ค่ะ
ตอนนี้ในสถานการณ์ปฏิวัติเนี่ยมันจะมีกฎเกณฑ์นะคุณรักนะหนึ่งก็คือประชาชนไม่ยอมรับการปกครอง
ค่ะ
เราเห็นอยู่แล้วจะมาไม่ยอมรับ
ค่ะใช่ค่ะ
ชุมนุมกันตลอดเนี่ย
ค่ะ
เออจริงๆแล้วชุมนุมเนี่ยนะ ก่อนนั้นเขาก็ไปชุมนุมที่สนามหลวงใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ไอ้รัฐบาลเนี่ยต้องการไม่ไม่ต้องการให้ใช้สนามหลวงเป็นที่ชุมนุมนะ
เออเออ
เขาก็ชุมนุมกลางถนนเนี่ยคุณทำไมไม่ชุมนุมสนามหลวงอ่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วพอพอชุมนุมกลางถนนก็บอกว่าเอ้ายุ่งกันอีก
อืม อืม
ก็บ้านเมืองมันต้องเป็นอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนไม่ยอมรับการปกครองก็จะมีชุมนุมมาเสื้อเหลืองก็ชุมนุมเสื้อแดงก็ชุมนุมยังมีกลุ่มอีกไม่รู้กี่กลุ่มจะชุมนุมกันต่อไปในอนาคตแล้วก็จะกะลียุค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านที่สองก็ผู้ปกครองก็หมดความสามารถในการปกครองอันที่สามก็มวลชนตื่นตัว
ค่ะ ค่ะ
อันที่สี่เราต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมาแก้ปัญหาจึงจะแก้ได้นี่หลักวิชาเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
ถ้าคุณไม่เคารพหลักวิชาการคุณจะเลือกตั้งกันไปดันทุรังกันไป
ค่ะก็
ก็ก็ก็นองเลือดไง
ค่ะก็
และนี่คือข้อเท็จจริง
อัน
แล้วก็เราไม่แก้ปัญหาการเมืองกันเลย
ค่ะ
มีพรรคไหนบ้างเสนอแก้ปัญหาการเมืองมีแต่เสนอหลอกประชาชนทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทางออกครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์ก็สรุปได้ชัดเจนนะคะวันนี้เวลาหมดนะคะเราคงจะมาพบกันอีกอาทิตย์หน้านะคะวันเสาร์อาทิตย์รายการมองไทยมองเทศมีเสาร์อาทิตย์นะคะเวลาก็ยี่สิบสองเอ่อเวลาก็ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น.ไปจนถึง ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ น.นะคะท่านผู้ชมก็สามารถรับชมได้นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณ ที่รับชมรายการของเราและก็ขอขอบพระคุณสินค้าที่สนับสนุนรายการก็คือสินค้าของ ทางรายการที่สนับสนุนทางรายการของเรานะคะคือสมุนไพรสูตรดรวิบูลย์นะคะลดไขมันหน้าท้องค่ะแล้วก็ขอบพระคุณทีมงาน เอ็ม วี ทุกท่านเลยนะคะแล้วขอที่สุดท้ายก็คือขอบพระคุณท่านอาจารย์วันชัยนะคะที่มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเจ็ดวันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่
สั่นประสาทกับภาพถ่ายวิญญาณหลอนทำไมมาปรากฏอยู่ในรูปถ่ายมันคือวิญญาณหรือเพียง